สวัสดีครับ ผม Sorayut Chasombat เอกอัครราชทูตของไทยประจำ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี นะครับประจำกรุงอาบูดาบี เป็นนักเรียนเก่าของ อุดรพิทยานุกูล อาจจะเรียกได้ว่า ผม เป็นหนึ่งในบรรดา ศิษย์เก่าของอุดรพิทที่มา รับราชการอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศ แล้วเจริญเติบโตขึ้นมาเป็น เอกอัครราชทูตนะครับเป็นตำแหน่งสูงสุดของ ในวงการทูต ดังนั้น วันนี้ อยากจะพูดในเรื่องว่าทำยังไงถึงจะมาเป็นทูตได้อันแรกคือ การเรียนเรียนอะไร ปัจจุบันเปิดกว้างมากครับสามารถที่จะเรียนทางสายสังคมศาสตร์ สายวิทยาศาสตร์ สายอื่นๆแล้วใน วิธีการเข้าสู่เนี่ยนะครับเข้าสู่การเป็นนักการทูตเนี่ยก็คือการไปสอบเข้ากระทรวงการต่างประเทศ ท่านก็สอบตรงเลย ก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าสนใจอยากจะเรียนด้านไหนนะครับแต่คนที่เรียนสังคมศาสตร์แน่นอนก็ อาจจะได้เปรียบในเรื่องของความรู้รอบตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศการทูตแต่ไม่ได้ตัดว่าถ้าเรียนสาขาอื่นเนี่ย จะไปสอบไม่ได้เพราะตอนนี้จบ ปริญญาตรีที่กพรับรองทุกสาขาสามารถสอบได้ แล้วในชีวิตจริงเนี่ยผมเคยเจอนักการทูตหลายท่านที่จบสาขาอื่นบางท่านจบวิศวะ บางท่านจบ ด้านอื่นๆหมอก็เคยเจอ แล้วก็เป็นนักการทูตที่เก่งด้วย หลายคนเนี่ย เวลา เราพบปะพูดคุย เรายังนึกว่า น่าจะเรียนกฎหมายแต่ปรากฏไม่ใช่ท่านเรียน วิศวะไฟฟ้ามาแล้วก็เป็นนักการทูตระดับ world class เลยนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังว่า วิธีการเข้าสู่การเป็นนักการทูตเนี่ยได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับว่าท่านอยากจะ เลือกเรียนสาขาอะไรหากชอบทางสังคมศาสตร์จะเป็นนิติ อักษรศาสตร์ประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์ ได้หมดนะครับเปิดกว้างหรือทางสายอื่นๆก็ได้ หากเรียนสายอื่นก็หาความรู้ รอบตัวนะครับส่วนที่สองเนี่ยก็คือว่า ทำยังไงถึงอยากจะมาเป็นนักการทูตแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ก็คงต้องมองหา role model ว่า ใครที่ควรจะเป็น คนที่ท่าน อยากจะทำตามเนี่ยนะครับก็นักการทูตที่เก่งๆของไทยก็มีหลายคนก็ค่อยๆศึกษาดูนะครับ แล้วผมคิดว่า คือไม่มีข้อจำกัดแล้วสมัยนี้หลายท่านถามผมว่าอาจจะต้องมีมีเส้นมีสายไหมผมก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่าผมก็ไม่ได้มีเส้นมีสายผม มาจากอุดร เป็นเด็กบ้านนอก แล้วก็เข้าทำงานในกระทรวงต่างประเทศไม่รู้จักใครนะฮะแล้วก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆเป็น เอกอัครราชทูตมาสองครั้งแล้วนะฮะเป็นทูตครั้งแรกที่เปรูครั้งที่สองที่อาบูดาบีนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าความรู้ความสามารถ สำคัญกว่าเรื่องอื่นๆ แล้วเส้นทางไต่เต้าล่ะไต่เต้าก็เราเข้าไปเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลยเข้าไปก็เป็น ซี สาม ซี สี่ เป็นระดับปฏิบัติการค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเป็นเลขานุการโทเอกที่ปรึกษาอัครราชทูตที่ปรึกษา เป็นอัครราชทูต เทียบเท่ากับรองอธิบดีแล้วก็เป็นเอกอัครราชทูตก็เทียบเท่ากับอธิบดีหรือผู้ว่านั่นก็เป็นเส้นทางหนึ่ง ใน บรรดาเพื่อนๆ ของน้องๆเนี่ยอาจจะมีหลายคนสนใจอยากเป็น หลากหลายนะครับเป็นหมอเป็น เป็นวิศวะ เป็น ทหารเป็นตำรวจ ก็เปิดกว้างสมัยนี้เปิดกว้างนะครับแต่ขอให้สนใจในเรื่องของการหาความรู้ รอบตัวแล้วที่สำคัญเรื่องของภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษต้องใช้การได้ดีเนี่ยแล้วในยุคปัจจุบันการหาความรู้ ง่ายมากคำถามถัดมาก็คือว่าถ้า เข้ากระทรวงต่างประเทศแล้วเนี่ยโอกาสจะเป็นทูตได้มากน้อยแค่ไหนผม บอกเลยเลยว่านะฮะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าท่าน ประคองตัวอยู่ในเส้นทางเนี่ยยังไงก็ได้เป็นแน่ๆนะครับขอให้ อยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับตั้งอกตั้งใจทำงานยังไงวันหนึ่งก็ได้เป็น แล้วคำถามหนึ่งก็คือว่า แล้วเป็นแล้วเนี่ยเงินทองพอไหมเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ไหมซื้อบ้านได้ไหมซื้อรถได้ไหมส่งลูกไปเรียนได้ไหมผมก็เป็นตัวอย่างอันดีว่าผมมาจากเด็กบ้านนอกผมก็สามารถที่จะ มีบ้านมีช่องได้นะครับส่งลูกเรียนอินเตอร์ได้คือก็ในฐานะของการเป็นข้าราชการไม่ได้อู้ฟู่นะครับก็พอมี เลี้ยงดูตัวเองได้แต่เราก็ต้องประหยัดนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะจะมีผลกระทบกับการเป็นนักการทูตไหมไม่มีเลยนะครับยังไงการเป็นนักการทูตยังไงก็ต้องพบปะ เมื่อเกิด เรื่องสำคัญที่ต้องเจรจา รัฐ ผู้รับประเทศที่เราไปประจำการอยู่เขาต้องเชิญทูตไปพูดจาไปคุย เช่นเดียวกันนะครับ การที่ทูตจะเดินทางออกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง แจ้ง ในประเทศผู้รับด้วย ก็ หลังจากที่ เราเดินทางออกไปก็จะเป็นเรื่องของ Chargé d'Affaires อุปทูตเนี่ยจะดูแลแทน หลายประเทศเวลามีความสัมพันธ์กันเนี่ย ก็ต้องการยกระดับเป็นระดับเอกอัครราชทูตนะครับหมายถึงว่าระดับความสัมพันธ์นี้กลับมาสู่ปกติ ระดับสูงสุด การที่ทูตไม่อยู่ มี อุปทูตอยู่นี่แสดงว่าความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนาขึ้นสูงสุดนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า ไม่ว่า จะมีเทคโนโลยียังไงเนี่ยนักการทูตยังอยู่เวลาเราไปพบปะ เขาก็มองตาเราว่าสิ่งที่เราพูด น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เพราะหลายอย่างเนี่ยเขาต้องการดูสีหน้าของเรานะครับคำพูดของเรา เป็นคำพูดที่สำคัญ การปฏิบัติการวางตัวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ นี่คืออยากจะ เล่าให้น้องๆที่อุดรพิษฟังนะครับว่า หากสนใจก็ขอให้ เริ่มศึกษาหาความรู้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ผมก็มีช่องใน YouTube อาจจะลองไป search ดูชื่อ Sorayut Chasombat นะครับ หรือใน Facebook หรือใน TikTok ก็ ก็มีดังนั้นท่านก็สามารถที่จะติดตามหาความรู้ได้เพิ่มขึ้น สวัสดีครับ